สวัสดีครับ มาดูสรุปลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบห้า ตุลา สองห้าหกหก นะครับ ใบสรุป ใบนี้อาจจะยังไม่ชัดนะครับ เพราะว่าเบลอๆให้ไปก่อน นะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ เที่ยวประเทศลาวกันนะครับ แนะนำให้ ใช้วิจารณญาณในการใช้นะครับ เป็นงวดที่เจ็ดครับ ให้มาเจ็ดงวดหลุดสองงวดครับ งวดที่แล้วหลุดนะจ๊ะ แต่เลขวิ่งเนี่ยถูกครับจากพลดลโชคพารวยนะครับ ชุดสรุปนะครับค่อนข้างจะมั่นใจนะครับงวดนี้นะครับ มาแล้วนะครับ ตัวเด่นก็หนึ่งหกหกแปดหนึ่งเก้าสามหกหกเก้าศูนย์แปดศูนย์หกที่ผมขีดเส้นใต้คือคือ double เด่นนะครับ รองก็หนึ่งเจ็ดสองหกสามเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ห้าหกห้าสามเก้าหกหก ขีดเส้นใต้ก็เด่น อ่ะถ้างบน้อยก็ใช้เฉพาะขีดเส้นใต้ก็ได้ครับ แล้วก็เลขสามตัวก็ไว้ลุ้นสนุกสนุกนะครับผม ล่างนะครับ ถ้าจะซื้อทั้งบนทั้งล่าง แต่ถ้าเกิดล่างอย่างเดียวเนี่ยผมว่าหกหกแปดกับหกหกนะ หกแปดหกหกหกเก้าเนี่ยสามตัวนะ หกแปดหกเก้าหกหกเนี่ยน่าเล่นล่างนะจ๊ะ หรือเล่นบนล่างเลยก็ได้นะครับผม สวัสดีจ้า